ค่ะก็ชื่อแนน พัชรา จินตนะกุลนะคะ ปัจจุบันก็เป็นนักวางแผนการเงินอิสระ แล้วก็เป็นตัวแทนประกันชีวิต เป็นผู้บริหารหน่วยของประกันชีวิตแห่งหนึ่งนะคะ แล้วก็มีสถาบันสอนการเงิน Kids Finance Thailand ค่ะ
ครับสิ่งที่ชอบที่สุดในงานของคุณแนนนะครับ
สิ่งที่ชอบในงานนะคะ ก็จะเป็นงานที่เราสามารถนำความรู้ของเราเนี่ยเอาไปใช้ได้กับสิ่งที่เราทำเลย
เวลามีปัญหาคุณแนนมีแนวทางในการแก้ไขยังไงบ้างครับ
อือฮึ ก็อย่างแรกอะค่ะ ปัญหามันเป็นเรื่องธรรมดา มันเป็นเรื่องที่เราต้องเจออยู่แล้ว เรามีทัศนคติต่อปัญหาว่ามันเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเริ่มทำอะไรอะค่ะ เราจะต้องมีการวางแผนก่อน แผนที่ดีอะมันจะต้องมีแบบเป้าหมายที่ชัด ประกอบไปด้วยวิธีการที่ชัดเจน รวมถึงแนวทางในการแก้ไขสถานการณ์ มันจะต้องมีแผน A แผน B แผน C อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเจอปัญหาเราแค่กลับไปดูแผนที่เราวางไว้ค่ะ แล้วก็ go on ไป
สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดในการทำงานมีอะไรบ้างครับ
ก็เคยได้รับถ้วยตัวแทนคุณภาพดีเด่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากคปภ.นะคะ ก็เป็นถ้วยของนายกรัฐมนตรีเนาะ อันนี้ก็เป็นแบบความภาคภูมิใจเลย เพราะว่าตอนนั้นทำงานมาสักสามปีอะค่ะ แล้วก็ได้ถ้วยนี้
เคล็ดไม่ลับในการทำงานอยากจะให้ช่วยแชร์เพื่อนๆหน่อยครับ
ก็ถ้าสมมุติว่าเรามีความชอบอะค่ะ เรื่องอะไรอะมันจะดีมากเลยถ้าเราหาให้เจอ แล้วเราพยายามอะค่ะ เปลี่ยนงานอะที่ทำอะดึงมาเป็นความชอบอะค่ะ เราก็จะสามารถทำงานได้ประสิทธิภาพได้ผลลัพธ์หลายๆงานทีเดียว
ในมุมของงานที่เราทำอะครับเรามีส่วนช่วยสังคมได้ยังไงบ้างครับ
ช่วยมากเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆอะที่ตั้งใจมาเป็นนักวางแผนการเงินเนี่ย เพราะว่าเหมือนกับปิ๊งไอเดียตั้งแต่ครั้งแรกที่มีโอกาสได้เรียน ซี เอฟ พี โมดูลหนึ่งเนาะ กับอาจารย์ปิงอะค่ะ อาจารย์ปิงก็พูดคำหนึ่งที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราจะต้องเป็น ซี เอฟ พี อะ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องออกไปช่วยเหลือสังคม ถ้าถามว่าช่วยอะไรนะคะ ก็เหมือนกับว่าเรานำความรู้ของเราเนี่ยไปช่วยแก้ปัญหา คนที่เขามีปัญหาเวลาเขาเข้ามาหาเราอะค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นการเงิน เราก็นำความรู้ที่ถูกต้องอะค่ะ ไปช่วยแนะแนวแนะนำวิธีการนะคะ หรือว่าพาเขาทำอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เขารอดพ้นจากปัญหาตรงนั้นได้ ค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับ อยากฝากให้ทุกๆ คนช่วยกันเล่าหรือแชร์คลิปนี้ไปถึงเพื่อนๆ หรือคนรอบๆตัวคุณ เพื่อที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการวางแผนทางการเงิน ร่วมกันสร้างสังคมไทยให้มั่งคั่ง มั่นคง ยั่งยืน และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อที่ตัวคุณเองจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆทางการเงินเหล่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ